สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมครับ อันนี้คือ กับดักหนูนะครับ ห้องมาต่ำนะครับ เพราะว่ามันลงมันจะต่ำตัวสัตว์อยู่ข้างล่างเนี่ยมันลอดไปนี้มันต่ำมันก็แบบตายครับ เดี๋ยว บ๊อบจะสาธิตให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ตำไห้นะครับตำไห้ก็คือทำอยู่ที่พื้นที่ไรนะครับ ถ้าทำพื้นที่ในป่าก็จะแบบต่ำสูง จะซานสูงกว่านี้ครับแล้วก็จะทุก สัตว์ใหญ่อย่างเช่น เลน แล้วก็ตูนอน งูประมาณนี้ครับแต่ว่า ตามอะไรมันจะถูกแค่งูตัวเล็กๆแล้วก็ หนูประมาณนี้ครับ สาธิตให้ดูครับ แบบนี้ นี่ ถ้ามันมี สัตว์เข้าไปเนาะ มันก็จะลั่น หน้ามันก็จะตายเลยครับเนี่ย